สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองฮีครับ มื้อนี้ไปลงส่างครับ แทงเอี่ยนแทงปลาไหล หมานบ่ครับ ไปเบิ่งกันครับ เอาละครับ เอาเหมเน็กแล้วครับนี่ แน่นอนแบบนี้ อยู่แล้ว แต่ว่าเบิ่งจากลักษณะอาการน่าสิโตใหญ่ครับ ต้องเน็กแน่นๆ ครับ เอาได้แล้วครับ โยนขึ้นเทิงฝั่งตัวครับ เพื่อความปลอดภัย ไปเบิ่งไซส์กันครับ โอ้โห น้ำบกเลยครับ นี่ไซส์ใหญ่ ปลาไหลแทงครับ ช่วงนี้ฤดูกาลหน้าแล้ง หาลงส่างแทงปลาไหลนะครับ มุดขีด จับง่ายแล้วครับ เบิ่งครับกำขัดเลย
หมานแล้วครับ หมานแล้ว
เอา ใหญ่อีหลี
ปลาไหลแทง ปลาไหลแทง
หลังจากเฮาได้แล้ว เฮาก็ขึ้นทันตัว เอามาล้างครับ นี่คือเตรียมข่าแก่ เตรียมสิต้ม ก่อนสิต้มก็เอาใบตะไคร้ครับ ขัดเมือกขัดคาวออกให้ดีๆ
ตาย
นี่ พอขัดออกแล้ว ยามเฮาสิต้มเปรตนะครับ มื้อนี้ต้มเปรตก็คือต้มเป็นโตนี่ครับ แก้คาว เบิ่งความเดือดครับ ต้องต้มโดนๆ เติบเด้อครับนี่ สโลว์ให้เบิ่งจักหน่อยครับ ว่ามันสุกบ่ครับ นี่ต้มเปรตปลาไหล ต้มเป็นโตปลาไหลแทงจากนา พุ้นล่ะครับ หลังจากสุกแล้วก็เทใส่ชามแล้วครับ ยังเห็นเป็นโต โอ้ ตัวใหญ่อีหลี เป็นตาแซ่บ น้ำลายแตกเลย ที่เด็ดครับ ปลายหาง หมดเท่านั้นแหละครับ แซ่บ